สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ก่อนนะครับ ยังไม่ได้แชร์ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ <coughs> สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้ชวนมาคุยนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็ <laughs> นะฮะหนักใจพอใกล้จะเข้าสงกรานต์ในช่วงวันที่ทุกคนจะได้หยุดกันหรือว่าเป็นวันหยุดแห่งชาตินะฮะก็จะต้องมี <laughs> เหตุการณ์อย่างปีที่แล้วก็ไม่ได้ มีความสุขในสงกรานต์ใช่ไหมครับทุกคนก็จะหนักใจ ทุกโอเค สัญญาณอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับพอดีอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ อยู่ที่หัวหินเนี่ยนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลดผมจะลดเหลือแค่ สี่ร้อยแปดสิบ ดีกว่ามันไม่จำเป็นนะเอ่อผมก็ชวนคุยนะฮะเรื่อง เรื่องปิดเรื่องไม่ปิดผมว่ายิ่งปิดนะมันยิ่งเจ๊งกันทั้งประเทศเลยนะฮะเอ่อคือ ตอนนี้มันก็มีแต่ ไทม์ไลน์ของคนติดคนติดคนติดใช่ไหมฮะมันก็เจ๊งอยู่แล้วมันก็ทำให้คนเนี่ยกลัวอยู่แล้วนะฮะที่ไม่กล้าจะไปไหนนะครับ เอ่อและยิ่งช่วงนี้วันนี้ก็เป็นวันวันหยุดวันจักรีอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีเอ่อ เทศเทศกาลหยุดสงกรานต์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมภาพและเสียงชัดเจนขอบคุณนะครับ สวัสดีคุณอนันต์นะครับคือตอนนี้อย่างบางแคเนี่ยนะภาษีเจริญที่ท่านอนันต์ดูแลอยู่เนี่ยคือเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งไม่รู้จะเจ๊งยังไงเลยนะครับมีการแพร่ระบาดแล้วแล้วก็ถูกกทมสั่งปิดปิดแล้วนะครับปิดแล้วก็ คืออ่าเนี่ยผมเข้า talking point เลยนะคุณทวรัตน์นะครับอ่าขอโทษนะผมพุ่งเข้า talking point เลยนะ ผมไม่เห็นเลยนะมาตรการที่ รัฐบาลสบคกทมหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ นับตั้งแต่อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยนะไม่ได้กล่าวหานับตั้งแต่ผ่านมาปีกว่าๆที่มีการ แพร่ระบาดของโควิดเนี่ย ปิดก่อน ปิดก่อนแล้วผ่านไปอีกนานมากนะครับกว่าจะมีมาตรการเยียวยาอย่างปิดวัฒนาปิดทองหล่อปิดบางแคอย่างเนี้ย เอ่อ พนักงานเสิร์ฟนะครับ พนักงานยกของคน ส่งอาหารใช่ไหมคือเขาเจ๊งหมดแล้วอ่ะตอนนี้เขาเจ๊งจริงๆอ่ะ ปิดยันพ้นสงกรานต์ไปอีกแล้วอ่ะ แล้วมันไม่ใช่แบบว่าง่ายๆครับว่าเฮ้ยปิดไปก่อนนะเดี๋ยวพอสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเปิดมาใหม่ บางคนเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาก็ไม่เอาแล้วเขากลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยครับ เอ่อของที่สั่งมาทั้งหมดก็เจ๊งก็เสียถ้าเป็นของสดก็โยนทิ้งเลยอ่ะ แล้วสต็อกแต่ละร้านเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบนะถ้าเป็นของที่แบบเก็บไม่ได้ก็ยังดีนะแต่ว่าของที่มันแบบ คือบางอย่างมันเก็บไม่ได้อ่ะแล้วคุณไม่มีเยียวยาคุณไม่มีเยียวยาที่ผมเขียนเนี่ยคือ คุณต้องเร่งฉีดวัคซีนเอาล่ะในเขตบางแคเนี่ยนะครับเขาฉีดไปสองรอบแล้วสองสัปดาห์ที่วัดนิมมานรดีวันหนึ่งก็ทำได้เร่งเต็มที่เนี่ยเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะฮะก็ตกประมาณ วันละ หนึ่งพันสองร้อย ฉีดซีโนแวคเนี่ยแหละ นะเนี่ยครับสวัสดีครับประชาชนสับสนจนทั่วหน้าอันนี้ผมจะพูดแบบคอมเมนต์คอมเมนต์ไปเรื่อยๆเลยนะฮะถ้าใครแบบว่าเออจะให้ผมเสนอข่าวอะไรไม่ใช่แหละแต่ผมบอกว่าเนี่ยนะครับ สถานการณ์ฉุกเฉินพรกฉุกเฉินมันไม่มัน มันมันใช้ไม่ได้อ่ะไอ้แล้วก็ไอ้ที่มีข่าวบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะปิดร้านอาหารเพราะว่าโควิดจะมาตอนสามทุ่มเนี่ยคุณว่าใช่ไหมผมว่าไม่ใช่แหละคือโควิดมันมันแบบตลกไหม คือมันตลกไหมฮะว่า ให้ปิดร้านสามทุ่มอ่ะถ้าร้านคุณแบบ นะฮะมีเด็กเอ็นนั่งหรือว่าคุณแบบว่าเบียดเสียดกันอะไรอย่างเงี้ยก่อนสามทุ่มมันก็ติดได้เนี่ยเนี่ยดาราแต่ละคน คนมีชื่อมีเสียงแต่ละคนที่ไปผับแถวทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยคือ มัน มันไม่ได้มาตามเวลาครับมันไม่มันไม่ใช่คนมันเป็นการแพร่ระบาดโดยเชื้อโรคซึ่งเอากฎหมายพรกฉุกเฉินไปจับโดยคน แล้วที่ผ่านมาก็จับแต่คนที่เขาไปประท้วงรัฐบาลด้วยพรกฉุกเฉินคนที่ไปท้วงเนี่ยแทบจะ ผมยังไม่เห็นเลยนะครับยกเว้นข่าวที่ว่าตำรวจจาก เอ่อต่างจังหวัดนะครับที่มีการติดเชื้อโควิดบ้างเพราะมาที่จังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ยแต่ถ้าผมไม่เห็นคนที่เขาไปประท้วงรัฐบาลน่ะเป็นพันๆหลายๆพันคนเลยอ่ะ เขามีการ รายงานการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเร่งฉีดวัคซีนให้ได้คุณต้องเลิกผูกขาดนะครับเลิกผูกขาดว่า แหมพูดคำนั้นไม่ได้ คุณต้องเลิกผูกขาดว่า ต้องให้คนเขาช่วยนะฮะเออสปีดการฉีดก็ช้าครับเนี่ยจะเที่ยวต่างจังหวัดกักตัวเนี่ยคุณจะทำยังไงนะครับ เนี่ยเอ่อวงดนตรีอย่างเนี้ยนะครับเขาก็ต้องไปตรวจกัน คือ เนี่ยครับเห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับไม่มีเคยเคยมีการติดโควิดจากม็อบนะครับ มีแต่ใช้พรกครับไปจับนะฮะสวัสดีครับผม ผมรู้สึกว่ามันแย่มันแย่แล้วคราวนี้คือ คือคนที่สั่งไม่เข้าใจนี่ผมพูดเลยอ่ะอย่างวงดนตรีอย่างเนี้ยคุณเยียวยาเขาสักรอบไหม คุณสั่งปิดสถานบันเทิงอาล่ะผมเข้าใจว่ามันมีความจำเป็นต้องปิด อันนี้ผมเข้าใจถ้าผมเป็นรัฐบาล ผมก็จะต้องสั่งปิดสถานที่นั้นจุดนั้นสามวันห้าวันผมเข้าใจแต่มาตรการที่คุณออกมาเนี่ย ในฐานะราษฎรสามัญชนเนี่ยนะมาตรการที่คุณออกมาคุณต้องมีเอมพัตตีเนี่ยคุณต้องคิดถึงคนที่เขาผลกระทบเนี่ยอย่างนักดนตรีเนี่ยคุณต้องเยียวยาทันทีเลยนะครับให้เขาสัปดาห์ละพันก็ยังดี ถูกไหมฮะคือคือไม่มีเลยอ่ะแล้วคุณก็ให้เขาไปนั่งรอว่าเมื่อไหร่จะมีมาตรการแต่ว่าเนี่ยคนที่เขา ต้องกินต้องใช้จากธุรกิจเหล่านี้มันมีเยอะมากนะฮะเอ่อคุณขับรถไป คุณก็ต้องมีคนเอารถไปจอดให้แถวทองหล่ออย่างนี้ถูกไหมครับคุณมีคนมาส่งอาหารคุณต้องมีคนคอยโบกรถมีคนเสิร์ฟที่โต๊ะมีนักดนตรีมีวงดนตรี นะมีเอ่อคนที่มาคอย สนับสนุนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มต่างๆอย่างเนี้ย คุณต้องมีมาตรการเยียวยาเขาทันทีนี่คุณสั่งปิดเขาไปแล้วสิบสี่วันเนี่ย ผมไม่เห็นเลยผมไม่เห็นกทมเลยกทมก็ไม่มีหรอกเพราะกทมกทมไม่มีอำนาจที่จะไปใช้จ่ายหรือว่าไม่มีอำนาจทางปกครองที่จะไป ออกมาตรการเยียวยาแต่ครม.มีอำนาจรัฐบาลมีอำนาจคุณต้องลงทะเบียนเลยนะครับ เอ่อคนที่ทำงานอยู่ในเขตวัฒนาในเขต ทองหล่อถนนทองหล่อทั้งสายเนี่ยนะครับคนที่ทำงานอยู่ในย่านบางแคเนี่ยที่ได้รับผลกระทบขอให้ลงทะเบียนผ่านทางแอปก็ได้ผ่านทางอะไรก็ได้นะครับ เออแล้วก็เยียวยาทั้งที สัปดาห์ละ หนึ่งพัน ก็ยังดีครับ ใช่ไหมครับ คือ มันยิ่งปิดมันยิ่งเจ๊งนะครับและเดี๋ยวสงกรานต์เนี่ยมันจะเจ๊ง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 จริงๆนะครับมันจะเจ๊งแล้วมันจะเอาไม่ขึ้นมันจะฟื้นไม่ขึ้น แล้วนายกก็หงุดหงิดอีกนะครับแล้วยอดภาษีก็ตกเป้าอีกนะฮะแล้วก็ต้องกู้กู้มาก็ไป สะสมทบหนี้เดิม ถูกไหมฮะว่าคุณ ผมเคยไปร่วมกรรมาธิการนะเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการติดตามงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เอ่อไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องของแท็กซี่ไม่มี เอ่อไม่มีผู้โดยสารมีแต่หนี้เนี่ยผมก็พูดในกรรมาธิการว่า มันไม่ใช่ปัญหาของเรื่องหนี้มันเป็นปัญหาของรายได้ คุณไม่เร่งฉีดไม่เร่งตรวจผู้ขับขี่สาธารณะฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันจะมีสักกี่พันกี่หมื่นคนกันคนขับแท็กซี่คนขับรถบัสคนขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณฉีดให้เขาหมด เพราะเขาเสี่ยงที่สุดเขาขึ้นเขาลงต่อรอบต่อครั้งเนี่ยเท่าไหร่ ฉีดเสร็จแล้วคุณให้ใบเขาเลยว่าคุณฉีดแล้วคุณก็ต้องขอให้เขาส่งเสริมซึ่งทุกคนก็จะให้ไปทำหมดแล้วนะครับ ในการใส่หน้ากากอนามัยอะไรต่างๆปัญหามันอยู่ที่รายได้มันไม่ได้อยู่ที่หนี้ครับ เมื่อแท็กซี่ไม่มีผู้โดยสารแท็กซี่ไม่มีรายได้แท็กซี่ก็ไม่มีเงินจะไปส่งไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็เจ๊งไม่มีเงินจะไป เจียดเป็นภาษีให้กับรัฐบาลรัฐบาลไม่มีภาษีรัฐบาลก็เจ๊งก็ต้องไปกู้กู้มาก็เป็นภาระกับประชาชนมันก็วนเป็น งูกินหางอยู่อย่างเงี้ยปัญหามันคือรายได้และคุณปิดธุรกิจเนี่ยคุณก็จะไม่มีรายได้ครับ คุณก็จะไม่มีรายได้นักดนตรีคนที่เขาทำงานนี่อย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอย่างน้อยเลยนะครับเขาต้องเดินเข้าพูดชื่อก็ได้เดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นแฟมิลี่มาเดินเข้าร้านสะดวกซื้อต่างๆเขาก็ต้องเสียภาษี มูลค่าเพิ่ม วี เอ ที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทุกคนอยู่แล้วเนี่ยซื้อน้ำขวดหนึ่งก็เสีย วี เอ ที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณปิดเขาก็มีรายได้ มันก็เจ๊งกันไปหมดอย่างนี้ครับ นะครับ เนี่ยผมผมนี่พูดคอมเมนต์ให้ฟังนะครับท่านไม่เห็นด้วยผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ใช่ครับอันนี้บกนะครับผมเห็นด้วยกับคุณบุรพานะครับซึ่งเป็นบกเนี่ยผมผมเรียกว่าบก สั่งปิดได้แต่ควรเยียวยาทันทีแล้วที่ผ่านมาไม่เคยเยียวยาทันทีเลยครับ ไม่เคยเยียวยาทันทีเลย ต้องรอเพราะหน่วยงานที่ปิดกทมก็ไม่เคยและไม่กล้าและไม่ ไม่มีงบด้วยแหละไม่มีงบที่จะไปเยียวยา นะกทมก็แทบจะเนี่ยสร้างรถไฟสายสีนั้นสีนี้คนแทบจะไม่ขึ้นอยู่แล้วอ่ะ เงินจะไปจ่ายค่าสร้างก็ไม่มีแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเยียวยาแต่คุณคุณต้องรับหน้างานแล้วไงมันอยู่ในเขตคุณอยู่ในอำนาจคุณสบคบอกคุณก็โยนไปดิสบคก็โยนไปให้กทมกทมสั่งปิดกทมก็โดนสั่งด่าก็โดนด่าใช่ไหมฮะสบคไม่โดนด่าไงแต่วันนี้ไม่ได้มาด่ากทมไม่ได้มาด่าสบคแต่คุณต้องเยียวยาทันทีครับ คุณต้องเยียวยาทันทีคนกี่คนที่เขาตกงานสองสัปดาห์เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากนะครับคุณไม่ใช่ดาราไม่ใช่สแตมไม่ใช่ อะไรปีโป้อะไรที่มีเงินเป็นถุงเป็นถังดารายังเดือดร้อนเลยแต่คุณไม่เยียวยาเขาอ่ะ แล้วมันเลิกนะครับไอ้ที่ว่าสั่งปิดหลังสามทุ่มอ่ะ คือมันแบบ ขอโทษนะครับด้วยความเคารพนะ มันเป็นแนวคิดที่งี่เง่ามากเลยเพราะโควิดมันติดได้ทุกวินาทีถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองอันนี้พูดแบบเบสิกเลยนะครับ เนี่ยคุณไปถึงเนี่ยเอาเอาง่ายๆคุณเดินเข้าร้านสะดวกซื้ออะถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากอนามัยคุณไม่ล้างมือคุณไม่รักษาระยะห่างมันก็มีความเสี่ยงไม่ว่าคุณจะเดินเข้าไปหลังสามทุ่มหรือก่อนสามทุ่มถูกไหมครับ ฉะนั้น เออมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นนโยบายที่งี่เง่ามากเลยครับ เยียวยาช้าครับคือมันเยียวยาช้าคุณตั้งแต่ผ่านมาปีนึงเนี่ยวันที่ยี่สิบห้ามีนาสองห้าหกสามเนี่ยผมจำได้เลยครับ ไม่เคยมีคำสั่งปิด พร้อมพร้อมกับ นโยบายมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งปิดเลย จริงๆในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยเขาพูดกันมานานแล้วว่าคำสั่งปิด ของหน่วยงานทางปกครองเนี่ยไม่ใช่เหตุสุดวิสัยนะครับ ไม่ใช่ act of God นะครับ act of God คือคุณจะต้องไม่สามารถไปคุมมันได้คาดการณ์มันได้ แต่เมื่อมีการระบาดแล้วคุณเห็นว่าระบาดแล้วต้องสั่งปิดมันไม่ใช่เหตุสุดวิสัย มันปิดกิจการเพราะคำสั่งทางปกครองของหน่วยงานทางปกครอง เพราะฉะนั้นคุณต้องมีมาตรการในการเยียวยาทันทีผู้ได้รับผลกระทบครับ นักดนตรีคนที่ ได้รับผลกระทบจากการสั่งปิด บอยคนเสิร์ฟ เหล่านี้บางคนเนี่ยเขาได้เงินแบบวันละหกร้อยวันละแปดร้อยที่เหลือเป็นคอมมิชชั่นอย่างเงี้ย คอมมิชชั่นคือถ้าเขาขายผลิตภัณฑ์ได้มากเขาก็ได้คอมมิชชั่นมากแต่พอคุณลบไปสิบสี่วันแปดร้อยลบสิบสี่วันเนี่ย เขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าค่าเน็ตค่าผ่อนรถครับ ต้องเยียวยาครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยดูก็ได้ครับ อย่างนักดนตรีเนี่ยคุณประกรณ์เนี่ยบอกว่า ผมเริ่มเตรียมเตาขายเนยกรอบแล้วครับพี่ครั้งนี้คงยาวแน่ๆเห็นไหมครับ เนี่ยต้องไปอยู่เชียงใหม่นะครับ เนี่ยเป็น มือกลองนักร้องนะครับประจำวงไอเฮียแบนนะครับ คุณพัชระบอกว่าคุณหมอใกล้ตัวรู้ครับใกล้ตัวมากแหละคนในครอบครัวนั่นแหละ นะบอกว่าด้วย speed เท่านี้ จะฉีดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีสองห้าโอ้ชิบหาย ท่านอ่านคอมเมนต์เอาเองแล้วกันครับ ใช่ครับคุณยุทธจักรครับ เนี่ยคุณยุทธจักรอ่านคอมเมนต์เอาเองแล้วกันว่าถ้า speed speed หรือว่าความสามารถในการฉีดนะฮะมันได้เท่านี้นะครับผมว่าแม่งเจ๊งทั้งประเทศอะขอโทษนะหยาบคายขอโทษครับ ผมว่าเราแม่งเจ๊งกันทั้งประเทศจริงอะครับถ้ายังถ้ายังทำได้เท่านี้จริงๆนะครับ เนี่ยท่านอ่านคอมเมนต์เอาเองท่านอ่านคอมเมนต์เอาเองนะเนี่ยบอกว่าด้วย speed เท่านี้สองห้าเจ็ดสี่นี่ผิดหรือเปล่าสองห้าหกสี่หรือเปล่าฮะ เออสั่งสั่งปิดแล้วก็ แจกเงินมันก็ไม่ได้แจกครับมันแจกแบบ ให้อยู่ในแอปสัปดาห์ละพันมันต้องให้เงินสดเขามันต้องเชื่อมั่นเขา ไม่มีใครหรอกคนร้อยคนเนี่ยมันจะบ้าเหรอไปนั่งแบบ ซื้อเหล้ากินสักคนสองคนอะไรอย่างงี้มั้ง มันต้องเชื่อมั่นใน ในเจ้าของเงินหรือเปล่าเงินที่แจกก็เงินภาษี เงินของเขาเองใช่ไหมครับคุณไม่เชื่อมั่นเขาเนี่ย เออคุณแบบเป็นอย่างเนี้ยนะ โอ้เจ็ดสี่ครับนี่คุณพัชระบอก สองห้าเจ็ดสี่ ตายห่าถ้าฉีดอย่างนี้สองห้าเจ็ดสี่ผมว่ามันมีสายพันธุ์อะไรเต็มไปหมดแล้วล่ะ เอ่อที่ผมเขียนนี่คืออย่างนี้นะครับ เอ่อ คุณพัชระเนี่ยเขามี คนในครอบครัวและกันเป็น บุคลากรแพทย์นะที่แห่งหนึ่ง เขาบอกว่าด้วยการคำนวณจากอัตราการฉีดเท่านี้ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะฉีดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดสี่ ผมว่าอย่างนี้ตายห่าครับผม ผมขอเลยรัฐบาลต้องแบบว่า ใจกว้างอ่ะนะครับต้องใจกว้างคนที่เขาคนอย่างผมก็ได้คนอย่างผมก็ได้ถ้ามีวัคซีนดีๆมีของจอห์นสันที่ฉีดได้หนึ่งเข็มหรือของบริษัทอะไรก็ได้นะครับถึงแม้จะเป็นของเอกชนและจ่าย แพงกว่าเพิ่มกว่าเนี่ยเราก็ยินดีที่จะจ่ายยินดีที่จะ ไม่ต้องไปเป็นภาระให้กับรัฐบาลไป รอ วัคซีนฟรีนะครับต่างๆเนี่ย คือถ้ามันเป็นภาวะอย่างนี้เนี่ยนะครับ รัฐบาลต้อง ใจกว้างจริงๆอ่ะอย่าผูกขาด นะผมขอร้องเลยล่ะ ในภาวะอย่างนี้มันเจ๊งจริงๆนะครับ เนี่ยผมอยู่ที่ หัวหินเนี่ย นะครับมันก็จะมีแต่ ทุนใหญ่ๆนั่นแหละโรงแรม แมริออท โรงแรมใหญ่ๆเท่านั้นแหละนะครับที่มันอยู่ได้ที่มีลูกค้าแบบแน่นๆเอียดๆเนี่ย แต่ร้านเล็กๆร้านอื่นเนี่ยนะฮะ คือป่าช้า อันนี้หัวหินนะครับที่ มีจุดดีตรงที่คุณยังขับรถ ไปกลับกทมได้ภายในระยะระยะเวลาเนี่ยประมาณสามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครึ่ง แต่สมุยภูเก็ต เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าส่วนกลางยังมีการแพร่แพร่แพร่อย่างเงี้ยนะครับคุณเจ๊งอย่างเดียวเลย คุณเจ๊งอย่างเดียวเลยแล้วภูเก็ตเนี่ยนะครับ เอ่อเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกมาเลยว่ามันมันทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ มันทนไม่ไหวแล้วเพราะว่า ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้จริงๆนะ นะครับ อ่าดูคอมเมนต์นะครับ เอ่อพี่ณัฐพิชาบอกว่า ชาวต่างชาติไม่เข้าไปเที่ยวไทยก็เพราะไม่มั่นใจใช่ครับ นะฮะ อ่าคุณพัชระบอกเลิกผูกขาดวัคซีนใช่ครับไม่มีประโยชน์เลย คนที่เขาจ่ายเงินไม่ไหวก็ให้เขารอได้คนที่เขาจ่ายเงินกับหน่วยงานเอกชนเนี่ยที่เขายอมที่จะจ่ายเงินแพงขึ้นก็ให้เขาจ่ายไปคุณจะผูกขาดเขาทำไมคุณจะให้เขาซาบซึ้งอะไร ปีหน้าสายพันธุ์เปลี่ยนอีกสายคือต้องเข้าใจนะครับว่าวัคซีนเนี่ยนะมันไม่มียี่ห้อไหนหรือประเภทไหน หรือวัคซีนไหนที่ป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะครับไม่มีนะฮะ ไม่มีนะครับ แล้วถึงแม้คุณฉีดวัคซีนโควิดแล้วก็ตามเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสที่จะติดโควิดได้ แต่เมื่อเท่าที่ผมเข้าใจนะครับเมื่อคุณติดโควิดแล้วเนี่ย อาการในการเจ็บป่วยเนี่ยก็จะน้อยลงตัวผมเองผมยังไม่ได้ฉีดผมรอจังหวะเวลาดีๆนะครับที่ไม่ไป เ, เบียดบังใครที่เขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็อาศัยด้วยความที่เนี่ยมีเทคโนโลยีมีเว็บแคมมีไมโครโฟนเนี่ยนะครับก็มาคุยกับท่านได้ เออนะครับคุณพัชระนะครับบอกว่า เชียงใหม่เจ๊งยิ่งกว่าเจ๊งฮะ นะผมได้ยินเมริเดียนมั้งนะเมริเดียนเชียงใหม่เนี่ยเก้าร้อยพันหนึ่งมั้งถ้าใช้ไทยอะไรสักอย่างเนี่ย แต่คือผมไม่เคยใช้เลยนะฮะผมก็ ยินดีจ่ายเต็มแหละแต่ว่าเจ๊งมันยิ่งกว่าเจ๊งเพราะว่า มันเป็นที่ท่องเที่ยวล้วนๆเลยแล้วมันไม่สามารถที่จะพูดง่ายว่าคนที่มีเงินก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจากกทมใช่ไหมครับแล้วมันก็ต้องใช้วิธีโดยสารด้วย ส่วนใหญ่ก็เครื่องบินนะครับรถไฟก็น้อยหน่อยยิ่งขับรถเนี่ยยิ่งไกลมากอย่างน้อยเหยียบกันเต็มที่ก็ แปดเก้า ชั่วโมงเนี่ย เนี่ยหัวหินได้เปรียบตรงนี้นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หัวหินเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับไปทำงานเนี่ยมันได้เปรียบตรงนี้ว่า ระยะห่างเนี่ยมันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรจากกรุงเทพหรือกทม ฉะนั้นคนนี้ก็สามารถที่จะมาแบบ สองวันหนึ่งคืนได้สามวันสองคืนได้บางคนก็มา ศุกร์ค่ำนะครับมานอนศุกร์เสาร์กับอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็ยังพอจะพอไหว แต่จังหวัดที่ไกลออกไปเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตสมุยหรือจังหวัดรองๆนะลำปางบุรีรัมย์ พิจิตรเพชรบูรณ์อะไรเงี้ย จบ บอกได้เลยนะฮะว่าจบอย่างเดียวฮะ จบอย่างเดียวครับ นะฮะอ่า เดี๋ยวดูนะฮะ มันขึ้นว่าสัญญาณเน็ต เบาหน่อยนะครับนะฮะตอนนี้ StreamYard อ่านะครับสัญญาณเน็ตเบาหน่อย โอเค นะครับไลฟ์จาก หัวหินนะครับก็อาจจะสัญญาณเน็ตเบานิดนึงนะฮะ ขอโทษทีฮะ คอมเมนต์ไปด้วยทำไปด้วยผมเนี่ยนะไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ <laughs> ใช้ใช้ mobile hotspot แชร์เข้าไปนะครับ เอาละครับ เอ่อ ขออนุญาตนะฮะ เอ่อ นะฮะใช่ครับจริงอ่ะเดี๋ยวผมผมลดนี่นิดนึงนะครับ โชว์ advance นะครับอ่าอ่าเหลือแค่สามร้อยหกสิบก็พอ อ่ามันจะได้นั่นนะครับ <laughs> เข็มเดียวถ้าเป็นก็จะไม่เป็นหนักใช่ครับอ่า คุณนี่บอกว่าคุณประกรณ์บอกเชียงใหม่พังหมดแล้วครับ นายทุนรายใหญ่ก็มีอยู่นายทุนรายเดียวนั่นแหละนะครับ อะไรที่มันเจริญเจริญนั่นแหละมันเจริญเจริญน่ะวันนี้ก็เพิ่งพูดนะครับ นายทุนรายใหญ่กว้านซื้อที่ดินสิ่งก่อสร้างเพียบครับอาศัยช่วงคนอ่อนแอกว้านซื้อในราคาต่ำกว่าเนี่ยต้องระวังนะ คนก็จะแบบ เกลียดชังคนรวยนะมันเคยมีอยู่หลายที่นะนะ ภูเก็ตเจ๊งค่ะเงียบมากนะครับ คุณปรัชญาบอกนโยบายจนกระจายรวยกระจุกเอาโควิดมากดดันม็อบหรือไม่ใช่ครับ คุณณัฐวิสาบอกบริษัททัวร์ก็เปิดไม่ได้สักทีค่ะ ลูกค้าจะมาก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกใช่ใครจะมาใครจะมาครับคุณประกาศ emergency law ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า emergency decree พระราชกำหนดฉุกเฉินคุณประกาศมาปีกว่าๆเนี่ยประกาศมาตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาหกสามนะ คุณประกาศพรกฉุกเฉินมาตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาหกสาม เอาละครับช่วงแรก สาม เดือนแรกเนี่ยผมเป็นคนสนับสนุนด้วยซ้ำว่ามันต้องใช้พรกฉุกเฉินเพราะมันคุมพรรครัฐบาลไม่อยู่ คุณคุมการกักตุนหน้ากากไม่อยู่คุณคุมกระทรวงที่คุณไม่ใช่เป็น เอ่อ กระทรวงหลักของคุณน่ะคุณคุมไม่ได้ไง นะคุณคุมไม่ได้คุณก็ต้องรวบอำนาจเข้ามาให้นายก อันนี้ผมเข้าใจแต่สามเดือนมันก็พอแล้วนี่มันปีกว่าแล้วคุณยังจะขยายไปแล้วบริษัททัวร์ที่ไหนจะมาฝรั่งเห็นก็บอกว่า Thailand has declared public public emergency law อย่างเงี้ยครับ since March twenty-six เอ่อ twenty twenty อย่างเงี้ยฝรั่งมันก็กลัวแล้ว ถูกไหมฮะแล้วก็ สายการบินอื่นกาตาร์เนี่ยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยเขาฉีดกันหมดแล้วอ่ะพนักงานเอ่ย staff เอ่ยทุกคนน่ะ fully vaccinate หมดแล้วเขาขึ้นโฆษณาแล้วว่าเป็นสายการบินที่ fully vaccinate airline แล้วอ่ะ ของเรามันยังขายปาท่องโก๋ขายครัวซองอยู่เลย ขายออฟฟิศอยู่เลยครับมันคิดอะไรไม่ออกเลย ผมคนนึงเราไม่บินละไอสายการบินอภิสิทธิ์ชนเนี่ย เคยบินแล้ว อย่างว่ามีผู้โดยสารแบบขึ้นก่อนลงที่หลังอะไรเงี้ยไม่เอาอ่ะผมไม่บินละนะครับ โอเคครับ สัญญาณไม่ค่อยดีก็ไลฟ์มา ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ก็มาบ่นให้ฟังแล้วกัน ถือว่าเราก็มาบ่นมา คลายเครียดกันก็มาสรุปเหมือนเดิมนะครับ ว่า ยิ่งปิดก็ยิ่งเจ๊งทั้งประเทศครับ แล้วโควิดมันไม่ได้มาหลัง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเลยนะครับ แล้ว วิจารณ์แล้วก็มีข้อเสนอเลย หนึ่ง ต้องเร่งฉีดวัคซีน สอง ต้องให้ธุรกิจฟื้น ขอให้ช่วยกัน สาม ครับ สำคัญมากครับ สั่งปิด ต้องเยียวยาฮะ ต้องนะฮะ ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ สั่งปิดต้องเยียวยาทันทีครับ ต้องเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทันที เขาไม่มีเงินจะไปซื้อข้าวกินแล้วครับ เขาไม่มีเงินจะไปจ่ายค่าเช่าบ้าน เขาไม่มีเงินจะไปผ่อนรถแล้วครับ ทุกคน ทิ้งความเป็นคน แล้วต้องทำให้ตัวเบาที่สุดกลับไปอยู่บ้าน พอกลับไปอยู่บ้าน แหล่งเงินแหล่งทุนก็ไม่มีครับ ฉะนั้นคุณต้องเยียวยาครับ เมื่อคุณสั่งให้เขาหยุดแล้ว คุณต้องเยียวยารัฐ สบค กทม คณะกรรมการโรคติดต่อ ครม.นี่แหละ ต้องมีนโยบายเลยครับ นะ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะประชุมครม.เนี่ย ต้องมีนโยบายเยียวยาทันที เป็นเงินสดครับ เป็นเงินสดครับ เป็นเงินสดมันเป็นเงินของเขา มันเป็นภาษีของเขา นะ อย่าไปคิดว่าเขาเป็นลูกน้องคุณ เขาเป็นเจ้านาย คุณ คุณกินภาษี เป็นเงินเดือนเป็นภาษี คุณต้องเยียวยาทันทีครับ นะ ผมก็พูดได้แค่นี้นะฮะ นะครับ คุณยุทธจักรนะ มิตรสหายบอกใช่ครับ เอ่อ พี่ พี่นิด เอ่อ คุณนิดชลันดาบอกจะลงทุน คือตอนนี้ถ้าคุณไม่มีเงินแบบเงินหนาเงินสดเงินเย็นนะครับ เก็บเงินไว้อย่างเดียวอย่าลงทุนอะไรเลยครับ อย่าเปิดหน้าร้าน อย่าทำอะไรที่มันมีต้นทุนครับ อย่าเลยครับ ตอนนี้ต้องเก็บเงิน เก็บ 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 และเก็บอย่างเดียวเลยครับ ถ้าคุณไม่มีเงินหนาๆนะครับ ไม่ใช่เจริญกับเจริญ ถ้าคุณไม่ใช่เจริญกับเจริญนะครับ คุณไปค้นดูแล้วกันประเทศนี้มีไม่กี่เจริญหรอก ถ้าคุณไม่ใช่เจริญกับเจริญกับประเสริฐนะครับ นะ ผมไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าไม่ได้หมิ่นประมาทนะครับ ถ้าคุณไม่ได้รวยแบบเจริญกับเจริญหรือว่าประเสริฐศรีเนี่ยนะครับ คุณต้องเก็บเงินอย่างเดียวเลยครับ แล้วภาวนาว่าวันหนึ่งนะครับ ภาวนาว่าวันหนึ่ง คุณจะได้มีบุญญาธิการ <laughs> ในการ ได้รับวัคซีนโควิด เลิกผูกขาดครับ คุณต้องเลิกผูกขาด คุณต้องใจกว้าง เปิดโอกาส ฉีดในสนามฟุตบอลก็ได้ ฉีดที่ตลาดก็ได้นะ ไม่ต้องเข้าไปฉีดโรงพยาบาล ไม่ต้องอะไร ต่างประเทศเขาก็ฉีดกันสนามฟุตบอลนะครับ ไม่ใช่ผ่าตัดนะ ฉีดแล้วดูอาการ สามสิบ นาทีก็ว่าไป คือแบบ ต้องเลิก เลิกผูกขาด ต้องเลิกผูกขาด นะครับ ผมมาวิเคราะห์เลยนะครับ ขอโทษนะครับ คุณ สุพจน์ ผมมาบอกเลยว่า เนี่ยมันรอบที่สามแล้วนะ คุณจะบอกละรอบใหม่ละลอกใหม่ละอะไรของคุณนะ คุณจะ สารแน เป็นคำบ้าๆบอๆอะไรของคุณก็ไม่รู้อ่ะ ผมรู้อย่างเดียวว่าเนี่ยมันรอบที่สามแล้ว มันรอบที่สามแล้วนะฮะ ดารงดาราอะไรติดกันมั่วซั่วไปหมดเนี่ย ขณะนี้ ความมั่นใจมันเหลือศูนย์แล้วครับ ความมั่นใจในการธุรกิจอ่ะมันเหลือศูนย์แล้ว แม่ผมแล้ว ฟังโทนี่บ้างแล้วกัน ไปฟังโทนี่บ้างแล้วกัน คนนั้นน่ะ โทนี่อ่ะ โควิดก็ติดแล้ว admit ไอ ซี ยู ก็ admit แล้ว หายออกมาแล้ว ฉีดวัคซีนแล้ว ไปเที่ยวแล้ว โทนี่แฮนซัมอ่ะ โทนี่แฮนซัมอ่ะ ติดโควิดแล้ว เข้า ไอ ซี ยู แล้ว หายออกมาแล้ว ไปเที่ยวแล้ว ฉีดวัคซีนแล้วครับ เออ โอเคครับผม สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ก็ ภาพอาจจะไม่ค่อยดีต้องขอโทษด้วยนะครับ สัญญาณอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เอ่อ ขอบคุณที่มาฟังผมบ่นให้ฟังแล้วกันนะครับ ใครมาฟังที่หลังก็มาคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ใคร คิดว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าเขียนคอมเมนต์ให้ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ